โอเคประกาศสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนตอบคำถามควิกฟรีไฟครั้งที่สามนะครับ ก่อนจะไปตอบคำถามก็ขออัปเดตกิจกรรมใหม่ๆหน่อยละกัน มีกิจกรรมเอ่อไหนอะนี่มีอะไรอ่ะมันถึงสุด มันถึงสุกนะครับเล่นครบหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีก็จะได้สี่กล่องนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคงั้นขอสอนตอบคำถามเลยละกัน เข้าไปครับคำถามครั้งที่สามนะเป็นคำถามคุยครั้งที่สาม ถ้าลงช้าก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ พอดีโดนครูยึดโทรศัพท์อ่ะอื้อ นี่คำข้อที่ที่หนึ่งตอบ คำที่หนึ่งจากการแข่งขัน วันที่หกทีม อืม พี่เดาไปหมดนะว่า ซี จี อ่าถูกครับ คำที่สองเอ่อ ความความบูยาจากการแข่งขัน วันที่แปด ไม่ได้เอาหมดตอบหนึ่งนะ อ๋อถูกหมดแล้วครับ อ๋อถูกหมดแล้วครับยับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกันนะครับ เดี๋ยวติดตามมาเพื่อจะไม่ได้พลาด คำถามที่สี่ของสัปดาห์ที่สี่นะครับ ขอขออภัยด้วยกันที่ลงคลิปช้าละครับ โอเคครับ